สวัสดีครับ Autospinn วันนี้พาทุกท่านมาอยู่กับ MGhs PHEV นะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยคือการใช้เครื่องยนต์เทอร์โบร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ และที่เจ๋งไปมากกว่านั้นเนี่ยเขายังเป็นระบบ Plug-in Hybrid ด้วยนะฮะ เรียกได้ว่าประหยัดทั้งน้ำมัน แล้วก็ได้ทั้งความแรงของเครื่องยนต์เทอร์โบอีกด้วย และในคลิปนี้ครับผมก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวครับ แต่ผมมาพร้อมกับน้องสาวสวยอีกหนึ่งคนที่มีดีกรีเป็นถึงมิสแกรนด์และ The Face Season ทูนะครับ และตอนนี้น้องก็นั่งอยู่ข้างๆผมแล้วครับ
สวัสดีค่ะจีนะคะ ตอนนี้จีก็อยู่กับพี่แชมป์ค่ะ เพราะว่าจีอยากจะมาลอง test drive รถ เอ็ม จี ที่เขาบอกว่าเป็นระบบ Plug-in Hybrid มาก เพราะปกติเนี่ยเคยลองขับแต่รถที่เป็น
นะครับ
Hybrid ปกติ แล้วก็รถที่เป็นเครื่องยนต์ทั่วไปเลย
และน้องทราบไหมฮะว่าระบบไฮบริดธรรมดากับ Plug-in Hybrid เขาแตกต่างกันยังไง
รู้แต่ว่าระบบไฮบริดกับ Plug-in Hybrid เนี่ยมันใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ทำงานร่วมกันแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงอะค่ะ
ครับ ถ้าเป็นระบบไฮบริดเนี่ยก็จะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้า จังหวะที่เราออกตัวเนี่ยขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าก่อน แต่พอเรากดคันเร่งไปหรือว่ารอบเครื่องสูงขึ้นเนี่ยเครื่องยนต์เขาก็จะติดแล้วนะครับก็จะเป็นการทำงานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์นะครับและจังหวะที่เรายกคันเร่งเนี่ยก็จะเป็นการชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่นะครับแต่การชาร์จไฟกลับเนี่ยแบตเตอรี่ของรถไฮบริดธรรมดาเนี่ยจะเล็กกว่านะครับทำให้การชาร์จไฟเนี่ยก็คือชาร์จไฟได้แค่นิดเดียวนะครับแล้วพอเราขับไปสักพักนึงแบตมันก็หมดอีกแล้วแต่ว่าในรถปลั๊กอินเนี่ยนะครับเขาจะได้แบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่าการชาร์จไฟเนี่ยนอกเหนือจากการชาร์จไฟจากเครื่องยนต์เข้าแบตเตอรี่แล้วเนี่ยเรายังสามารถเสียบปลั๊กได้นะฮะจากตู้ชาร์จไฟหรือว่าจากไฟบ้านของเราสามารถชาร์จไฟได้นะฮะทำให้เวลาวิ่งเนี่ยเราสามารถวิ่งได้ระยะทางที่ไกลมากกว่าเดิมถ้าวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าก็ถ้าเป็นระบบไฮบริดธรรมดาเนี่ยถ้าวิ่งแบบไฟฟ้าเพียวๆเนี่ยในบางรุ่นเนี่ยก็จะวิ่งได้ประมาณสามกิโลเมตรก็หมดแล้วแต่ว่าเจ้าคันนี้เนี่ย MGhs PHEV เนี่ยเขาสามารถวิ่งได้ไฟฟ้าแบบเพียวๆนะถ้าชาร์จไฟเต็มนะวิ่งได้ถึงหกสิบเจ็ดกิโลเมตรเลยทีเดียว เยอะนะ
เยอะมาก
แล้วตอนที่น้องขับเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยความรู้สึก feeling ในการขับเนี่ยน้องรู้สึกยังไงบ้างครับ
ที่แน่เลยคือเครื่องยนต์มันเงียบค่ะ แล้วก็ประเด็นสำคัญเลยคือมันประหยัดเรื่องค่าน้ำมันไปเยอะมากแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกว่าเวลาออกตัวเนี่ยเครื่องยนต์มันเงียบนะคะ
อืม ครับ
แต่พอขับขับไปสักพักอ่ะมันเป็นการทำงานของเครื่องยนต์อ่ะแล้วมันจะมีเสียงขึ้นมาไม่ได้
อืม
smooth ขนาดนั้น
อ่าครับก็เหมือนที่บอกครับว่าตอนแรกเขาจะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าก่อนพอสักพักนึงเนี่ยเราใช้รอบเครื่องที่สูงขึ้นหรือว่าใช้ความเร็วที่มากขึ้นเนี่ยระบบเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะทำงานแล้วตรงที่เครื่องยนต์ติดเนี่ยก็จะกินน้ำมันแล้วช่วงนั้นแต่ถ้าเป็นระบบ ปลั๊กอิน เนี่ยนะฮะเราสามารถวิ่งได้แบบ อี วี ไปยาวๆถึงหกสิบเจ็ดกิโลเมตรเลยสำหรับคันนี้นะ
อืม
อ่าก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะเออ
เยอะค่ะหกสิบเจ็ดกิโลเมตรนี่คือครึ่งทางไปพัทยานะ
เออ ใช่และเดี๋ยววันนี้พี่จะให้น้องจีลองขับคันนี้แบบเต็มวันกันไปเลย
Yes
นะและเดี๋ยวมาดูครับว่าพอน้องขับคันนี้เนี่ยน้องจะมีความรู้สึกยังไงถ้าเทียบกับรถไฮบริดธรรมดา
ค่ะ
อ่าพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
ไปไปลองกันเลย เพื่อความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวเราต้องคาด belt ก่อน
ครับผม
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามทดสอบของ เอ็ม จี ได้มาตรฐานในการทดสอบนะเดี๋ยวเรามาทดสอบในเรื่องของช่วงล่างแล้วก็อัตราเร่งช่วงออกตัวก่อน
ไปเลยนะคะ
ไปได้เลยครับเดี๋ยวเริ่มแรกนะเดี๋ยวเราจะทดสอบทางตรงกันก่อนเพื่อให้น้องทดสอบอัตราเร่งช่วงออกตัวนะดูว่ามันดีไหมมันแรงไหมนะฮะไปเลย
ค่ะ โอเคหนูไปแล้วนะ
โอ้มีออกเอียดด้วย
โอ้โห เฮ้ยแต่มันออกตัวแรงมาก
ใช่คือแบบกดคันเร่งคือออกเอียดแต่สังเกตว่าตอนที่มันออกเอียดเมื่อกี้ตัวรถเขาจะหยุดให้นิดนึงเพราะว่าระบบเขาเขาคำนวณมาแล้วว่าเออตอนนี้รถมันเกิดการลื่นไถลหรือเปล่า
ค่ะ อ๋
เขาจะ save ตัวเรานะฮะก็คือพอล้อไหนมันหมุนมากกว่าเนี่ยล้อที่เหลือเนี่ยเขาจะเป็นการถ่ายแรง
อ
อ่าทำให้มันไม่เกิดการหมุนอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบความปลอดภัยของเขา
อืม ดีอ่ะ
อ่าแล้วจังหวะที่น้องขับออกตัวเมื่อกี้จะเห็นได้ว่ามันพุ่งนะ ก็คือตอนแรกที่ออกตัวเนี่ยมันเป็นการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้า
ใช่ อ๋อ
นะครับแต่พอใช้ความเร็วมากขึ้นมาอีกเนี่ยตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะทำงานเพราะว่าตอนนี้พี่ยังไม่ได้กดโหมด อี วี เพียวๆอ่าก็จะเหมือนว่าจะเป็นการทำงานระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันอยู่
อ๋อ อืม
อันนี้ก็เหมือนกับในรถไฮบริดแต่ที่เจ๋งกว่าก็คือมันมีปุ่ม อี วี นะฮะซึ่งปุ่ม อี วี เนี่ยพอกดไปแล้วเนี่ยจะวิ่งแบบเพียวๆเลยอ่ะเมื่อกี้ลองโหมดไฮบริดไปแล้วเดี๋ยวลองโหมด
อ๋อ
อี วี บ้าง
ค่ะ
อ่ะพี่กดโหมด อี วี แล้วเดี๋ยวลองกดอีกทีหนึ่ง
โอเค
นี่อันนี้จะไปแบบ
โอ้ยมันนิ่งมาก
นิ่งๆเงียบๆเลยอะ เออ
smooth มาก
คือแบบจังหวะที่เรากดอ่ะจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยถูกไหมเพราะว่ามันเป็นการวิ่งแบบเงียบๆอ่ะคือเพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเขาทำงานอย่างเดียวแล้วไงอันเนี้ยเครื่องยนต์ไม่ได้ทำงานและน้องรู้ไหมว่าตอนนี้รถเราไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าเราวิ่งด้วยไฟฟ้า
เพียวๆเลย
ไฟฟ้าเพียวๆนะฮะซึ่งแน่นอนว่ามันประหยัดน้ำมันมันไม่ต้องใช้น้ำมันไงมันก็เลยไม่ต้องเสียค่าน้ำมันไง
โอ้
เออ
คือหนูไม่รู้นะหนูเคยใช้ไฮบริดมาแต่ว่ามันไม่ smooth ขนาดเนี้ยอันนี้มัน smooth มาก
ใช่ ก็คืออย่างที่บอกครับถ้าเราวิ่งแบบไฟฟ้าเพียวๆอ่ะความรู้สึกของเราคือแบบรถจะไปแบบว่านิ่งๆเงียบๆ
ค่ะ แต่คือหนูไม่ได้ขับช้านะแต่ว่ามันมันเงียบมากจริง
และถ้าตอนนี้เป็นรถไฮบริดธรรมดา
ๆค่ะ
จะไม่ได้วิ่งแบบไฟฟ้าเพียวๆนะเพราะว่าแบตเตอรี่มันน่าจะหมดแล้วมันน่าจะเป็นการทำงานร่วมกันแล้วก็หรือว่าสลับการทำงานระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้า
อ๋อ
แต่สำหรับคันนี้เป็นแบบปลั๊กอินไฟในแบตเตอรี่ยังเหลืออยู่อีกเยอะ ก็ยังสามารถวิ่งได้ไฟฟ้าแบบเพียวๆอยู่ชาร์จไฟก็ไม่ต้องกังวลครับเดี๋ยวนี้สถานีชาร์จไฟเขามีให้เยอะมากปั๊มน้ำมันก็มีตามห้างก็มีชาร์จฟรีด้วยนะฮะ
อ๋อ ใช่ ใช่ใช่หนูเห็นเยอะเลยช่วงนี้
เออ นะฮะหรือว่าถ้าแบบเสียเงินก็เสียไม่เยอะนะก็ยังไงก็ประหยัดกว่าน้ำมันอ่ะถ้าค่าใช้จ่ายที่เราเสียไปนะครับแล้วปกติอ่ะน้องใช้รถอะครับจากบ้านไปที่ทำงานอย่างเงี้ยน้องใช้ประมาณกี่กิโลเมตรต่อหนึ่งวัน
อืม หนูใช้น่าจะไปกลับเลยไม่น่าจะถึงสามสิบกิโลค่ะ
โอ้งั้นดีเลยเพราะว่าถ้าเป็น Plug-in Hybrid ของ MGhs PHEV เนี่ยเขาชาร์จไฟหนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งได้ถึงหกสิบเจ็ดกิโลเมตรเท่ากับว่าวันนั้นน่ะน้องไม่ต้องใช้น้ำมันเลยอ่ะ
ก็คือถ้าหนูขับไปทำงานสองวันหนูลืมชาร์จวันหนึ่งหนูก็ยังใช้วันต่อไปได้
ใช่นะครับก็คือสมมุติว่าวันนี้น้องใช้ใช่ไหมวันหนึ่งไปกลับประมาณ
ค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบ โลกลับมาถึงชาร์จไฟ พรุ่งนี้เช้าไปทำงานก็ดึงปลั๊กออกขับไปทำงานได้เลย
ก็คือสำหรับใครที่นึกไม่ออกนะ เพราะว่า หกสิบเจ็ด กิโลนี่คือครึ่งหนึ่งของระยะทางไปพัทยาได้เลยนะ กรุงเทพพัทยา
ใช่ใช่และระหว่างทางเนี่ยถ้าไปพัทยาระหว่างทางเขาก็มีสถานีชาร์จไฟอยู่นะฮะ
ก็คือไม่ต้องเสียตังค่าน้ำมันแล้ว
ใช่ระหว่างทางเนี่ยเราอาจจะเออแวะปั๊มแล้วก็ทานข้าวใช่ไหมแล้วก็เอารถไปจอดชาร์จไฟทานข้าวเสร็จไฟมาแล้วทีนี้ก็วิ่งแบบเพียวๆเลยหรือว่าถ้ามันไม่มีสถานีชาร์จจริงๆอ่ะก็ไม่ต้องกังวลครับยังไงเครื่องยนต์ยังมีอยู่ไงแค่ไฟหมดระบบไฮบริดเขาก็ยังทำงานต่อนะครับก็ไม่ต้องกังวลเลยไม่ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้นะฮะไม่ต้องกังวลหรอกว่ารถมันจะดับหรือเปล่ามันไม่ดับหรอกนะฮะ
อ๋อ
เอออันนี้แหละคือข้อดีและเจ๋งมากๆถ้าเทียบกับรถไฮบริดธรรมดา
มันจะดีเกินไปแล้วนะคะ
ใช่แล้วเมื่อกี้ครับที่น้องได้ลองขับเข้าโค้งความรู้สึกเป็นไงบ้างครับกับรถคันนี้
รู้สึกว่ามันนิ่งมากช่วงล่างมันแน่นมาก มันเกาะติดถนนแล้วก็ไม่ปัดไม่ส่ายอะไรเลยอ่ะ คือถ้าหนูเป็นคนนั่งข้างหลังก็คือหลับไปแล้ว
หลับเลยเหรอ่ะ
จริง
น้องง่วงเปล่า
ไม่คือมันนิ่งจริงๆ
คือการออกแบบรถคันนี้เขาออกแบบมาเป็นทรงรถ Suv นะครับเป็นรถครอบครัวดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความนุ่มเงียบอ่ะมันต้องมาคู่กับรถ Suv อยู่แล้วเขามีระบบควบคุมการทรงตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยระบบของเขาเนี่ยจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลย
จริงๆ รถคันนี้ก็เหมาะกับผู้ชายที่กำลังจะพาสาวๆ ไปเดทมากนะคะ หรือว่าเป็นแฟนกันแล้ว
ใช่
เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะชอบแต่งหน้าบนรถ และคันนี้ยังไม่มีกึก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 เลย ไม่มีการแบบเลอะแน่นอน
เราลองทางตรงกันไปแล้วนะฮะทางโค้งก็ลองกันไปแล้วและสิ่งที่น้องชอบภายในรถเนี่ยน้องชอบอะไรบ้างครับ
ที่ชอบดีไซน์ของรถ แล้วก็ที่เห็นสะดุดตาเลยก็คือหน้าจอรถ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
จอ
จอค่ะ
จอใหญ่จอเนี่ยมีขนาดใหญ่ถึงสิบนิ้วนะฮะแล้วน้องรู้ไหมว่าจอเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
ไม่แน่ใจก็ถ้าปกติก็คือเปิดแมปฟังเพลงนี้
แต่สำหรับคันนี้ทำได้เยอะกว่านั้นครับเพราะว่าจอของเขาเนี่ยเราสามารถดูแผนที่ก็ได้
อ๋อ
ดูแบบกล้องมุมมองสามร้อยหกสิบองศาก็ได้เพราะรถคันนี้มีกล้องหน้าหลังซ้ายขวานะฮะดูภาพจากมุมสูงเนี่ยได้แบบ
อ๋อ ว้าว
real time เลยนะยังสามารถตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับตัวรถได้เปิดปิดระบบที่อยู่ภายในรถเนี่ยสามารถตั้งได้ที่ตัวนี้ไฟ ambient light นะครับไฟส่องสว่างภายในเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ที่ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นจอที่แบบใช้งานได้แบบเจ๋งพอตัวเลยแล้วเขาก็ยังเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะอย่างพี่ใช้ iPhone เนี้ยพี่เสียบสายเข้าไป Apple CarPlay เนี่ยทำงานแล้วนะฮะเราสามารถดึงแผนที่จากในโทรศัพท์เนี่ยขึ้นที่หน้าจอได้เลยหรือว่ารับสายวางสายที่ตัวหน้าจอได้เลยและยังสามารถรับสายวางสายผ่านที่ปุ่มบนพวงมาลัยได้ด้วยนะ
จริงด้วยมันมีปุ่ม
ใช่คือแบบเจ๋งมากๆเลยสำหรับรถคันนี้และจอตัวนี้เนี่ยเขายังแสดงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวรถแต่ว่าเราก็ต้องจิ้มเข้าไปเล่นมันจะอยู่ลึกเข้าไปข้างในหน่อย
โอ้ยก็สะดวกมากเลยค่ะอย่างนี้สำหรับผู้หญิงอะที่ไม่ค่อยได้แบบมานั่งเช็ครายละเอียดรถอะไรอย่างเงี้ย
และจอตัวนี้เนี่ยยังแสดงปริมาณแบตเตอรี่ที่เราชาร์จเอาไว้ด้วยตอนนี้เหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพราะบางทีเราขับไปเนี่ยเออเราอาจจะไม่รู้ว่าเออแบตที่เราชาร์จไว้มันหมดหรือยังเราก็ดูได้ที่หน้าจอนะครับเขาก็จะแสดงเลยว่าตอนนี้เหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็วิ่งได้อีกกี่กิโลเมตร
โห ก็คือบอกรายละเอียดครบถ้วนมากที่จอนี้
ใช่ บอกทุกอย่างที่หน้าจอเลย
ยอด
และเมื่อกี้น้องได้ลองในโหมด อี วี เพียวๆไปแล้วถูกไหมฮะรถคันนี้ยังมีอีกหลายโหมดครับ
ค่ะ
ทั้งโหมด Eco Normal Sport แล้วก็มี Super Sport ด้วยนะฮะ
Super Sport คือ
คือแต่ละโหมดเนี่ยจะทำงานแตกต่างกัน เวลาเรากดโหมด Eco เนี่ยเครื่องยนต์จะรู้สึกหน่วงๆนิดนึง เพราะว่าเขาจะใช้พลังงานน้อยนะครับ ก็เอาไว้วิ่งในเมืองอะไรประมาณนี้นะฮะ
อ๋อ
ส่วนโหมด normal เนี่ยคือโหมดการขับขี่แบบทั่วๆไปที่เราใช้งานกันนะฮะโหมด Sport ก็เป็นโหมดซิ่งขึ้นมาอีกนิดนึง
อ๋อ
รอบเครื่องเขาจะกวาดให้สูงหน่อยนะ
อ๋อ
เพื่อรอให้เราเหยียบกระแทกออกไป มันก็จะได้ความรู้สึกว่าเออมันแรงนะอ่า และที่เจ๋งไปมากกว่านั้นนะฮะก็คือมีโหมด
อ๋อ
Super Sport ครับ โหมด Super Sport เนี่ยหากน้องสังเกตที่พวงมาลัยจะเห็นปุ่มสีแดงๆ
อ๋อ
สะดุดตามากๆ ซึ่งปุ่มตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นกันในรถซูเปอร์คาร์ถูกไหม
ใช่
แต่ในรถ Suv คันนี้เขาให้ปุ่มนี้มาด้วยนะฮะ เดี๋ยวน้องลองกดดู และจับความรู้สึกไม่เชื่อลองกดนะฮะ พอกดไปแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าหน้าจอจะเปลี่ยนนะฮะ จากจอธรรมดาของน้องที่เป็นสีเขียว ตอนนี้ที่เป็นโหมด Eco เนี่ย
ค่ะ
จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับพอเปลี่ยนเป็นโหมดสีแดงเนี่ยพอน้องกดคันเร่งมาแล้วเนี่ยจะรู้สึกได้เลยครับว่าเออมันแรงอ่ะแล้วตอนนี้เป็นทางตรงแล้วเดี๋ยวน้องกดคันเร่งในโหมด
อ๋อ
Super Sport ได้เลยครับ
ค่ะ
ไป
เฮ้ยมันเปลี่ยนเป็นสีแดงอ่ะ
เอาไปแรงนะ
เฮ้ยมันแรงแรงแรง
คือมันแรงนะ โหมดนี้เนี่ยเอาไว้แบบเวลาอยากซิ่งเอ้ยรีบไปทำงานถนนแบบโล่งๆอยากลองกดบ้างอ่ะก็นี่ใช้โหมดนี้ได้เลยขับสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับการเป็นรถ
โอ้ โอ้ย
Suv เนี่ยไม่ใช่เป็นรถครอบครัวธรรมดาเอาไว้ซิ่งก็ได้นะครับ
โหอย่างนี้ก็คือไปต่างจังหวัดสบายเลยนะคะเนี่ย
ใช่แต่โหมดนี้เนี่ยก็ต้องแลกกับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะก็เอาไว้ใช้ยามจำเป็นดีกว่าถ้าให้พี่แนะนำนะพี่ว่าโหมด
อ๋อ
normal เนี่ยเป็นโหมดที่ครอบคลุมการใช้งานที่สุดละมาเดี๋ยวเราไปลองถอยจอดกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็ไม่คิดว่ามันจะเห็นหมดทุกอย่างขนาดนี้จริงๆเลยนะ
คือเราเห็นแบบรอบคันเลยอะจะเห็นได้ว่ารถเราอยู่ตรงกลางแล้วรอบนอกเนี่ยเราเห็นหมดเลยนะว่ารถใครอยู่ข้างๆมีใครยืนอยู่ข้างหน้าข้างหลังดูได้หมดเลย
คือแบบว่าไม่ว่าจะเป็นขอบข้างๆเนี่ยมีอะไรตั้งอยู่ที่พื้นก็คือเห็นหมดเลยขึ้น
ก็ทำให้การถอยจอดของเราเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเพราะว่าบางทีเราไปถอยจอดเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเออด้านข้างอ่ะมันมีฟุตบาทหรือเปล่าถูกไหมอ่าแต่กล้องตัวนี้เนี่ยเขาจับภาพให้เราหมดเลยและนอกจากนี้เนี่ยเรายังเลือกดูได้ด้วยนะว่าเราจะดูแค่ด้านซ้ายอย่างเดียวด้านหน้าหรือด้านหลังด้านข้างอย่างเดียวเราสามารถเลือกดูได้ด้วยแต่ถ้าไม่อยากเลือกเนี่ยก็ดูแบบกล้องจากภาพมุมสูงก็ได้หลังจากที่เราทดสอบกันในสนามกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองวิ่งบนถนนจริงบ้างไปลองทดสอบระบบต่างๆเกี่ยวกับตัวรถนะครับจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วไปเลยดีกว่า
โอ้
พอเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับสังเกตว่าที่หน้าจอเขาจะขึ้นเป็นจอแสดงกล้องด้านข้างแล้วก็หน้าหลังเลยเพื่อให้เรารู้ตัวว่าตอนนี้รถเราชิดฟุตบาทแค่ไหนก็ทำให้การเลี้ยวออกจากซอยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
อืม โอ้ยดี นะคะเนี่ย
จังหวะที่ทำความเร็วได้เนี่ยเดี๋ยวน้องก็เหยียบคันเร่งไปเลยนะฮะแล้วก็ดูว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับระบบความปลอดภัยในรถคันนี้ที่พี่ชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือระบบ Adaptive Cruise Control นะครับซึ่งระบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างกล้องที่อยู่ด้านบนของกระจกหน้าแล้วก็เรดาร์ที่อยู่ด้านหน้านะครับเขาจะทำการตรวจจับระยะห่างนะระหว่างรถเราและรถคันหน้า
อืม
ซึ่งเราสามารถตั้งได้ สาม ระดับของความห่าง
อืม
เมื่อรถคันหน้าเบรกเนี่ยรถเราก็เบรกตามนะครับจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะและเมื่อรถคันหน้าเขาเคลื่อนที่เนี่ยรถเราก็เคลื่อนที่ตามให้จนถึงระดับที่เราตั้งเอาไว้
อ๋อ
อย่างตอนนี้พี่ตั้งให้น้องอยู่ที่
อ๋อ
สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วก็จะวิ่งอยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พอรถคันหน้าเบรกน้องไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะฮะจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้มันเบรกเอง
อ๋อ ค่ะใช่
อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่ใช้งานได้จริงนะครับบางทีเราขับมาแบบเพลินๆอย่างเงี้ยแล้วรถคันหน้าเขาเบรกกระทันหันเราก็ไม่ชนท้ายคันหน้าละเพราะว่าระบบนี้เขาเบรกให้
อ๋อ อ๋อ
และอีกหนึ่งระบบเนี่ยก็คือ blind spot นะครับสังเกตได้ว่าเวลาน้องขับเนี่ยแล้วมีรถอยู่ทางด้านข้างเนี่ยจะมีไฟสีส้มเตือนให้ตรงด้านข้างนะฮะเป็นไฟสีส้มแบบนี้ก็เตือนให้เรารู้ตัวว่าเอออย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะมีรถอยู่ทางด้านข้าง
อืม
ตอนที่น้องขับเนี่ยจังหวะที่เป็นทางโค้งเนี่ยจะสังเกตได้ว่าพวงมาลัยมันเหมือนมันจะเลี้ยวเองให้ด้วย
ใช่
นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าระบบรักษาตัวรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ
อ๋อ
นะครับก็คือเขาจะให้รถของเราเนี่ยอยู่ในเลนไม่ให้ออกนอกเลนนะฮะเขาก็จะมีแอบเลี้ยวเบาๆนะครับอ่า
ค่ะ เอา ถึงว่ามันจะรู้สึกขืนๆนิดนึง
ก็คือเขาจะแบบกะระยะให้เราอยู่บริเวณกึ่งกลางของเลนถนนกันเอาไว้แบบเวลาเราหลับในอย่างเงี้ยแล้วเราขับออกนอกเลนนะครับก็จะเกิดความไม่ปลอดภัยละน้องเลี้ยวซ้ายโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวครับลองเปลี่ยนเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยว
อ๋อ เอ้ย เออมันใช่
เห็นไหมพวงมาลัยเขาจะขืนๆ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะอ่าก็คือเขากำลังแบบเฮ้ยคุณกำลังออกนอกเลนแล้วนะแต่เราสามารถขืนให้มันออกนอกเลนได้อยู่แต่เขาก็ดึงกลับแรงเหมือนกันนะ
โอ้ เออใช่เมื่อกี้
อ่าอันนี้อันนี้ใช้งานได้จริงแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเอ้ยรำคาญระบบเนี้ยระบบที่พี่พูดมาเนี่ยเราสามารถกดปิดได้
อืม
อ่า
อ๋อแต่ว่าก็มีไว้เป็นตัวช่วย
ซึ่งระบบต่างๆเหล่านี้ เขาไม่ได้เป็นการขับรถให้เราแต่ว่าเขาเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยขับขี่แล้วเกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นระบบต่างๆที่มีในรถคันนี้นะครับเราพูดถึงระบบความปลอดภัยหลักๆในรถคันนี้ไปแล้วนะฮะแล้วน้องเนี่ยชอบระบบอะไรในรถคันนี้บ้างครับฟีเจอร์อื่นๆในรถคันนี้อะไรพวกนี้
อืม อืม จริงๆจีชอบหลายอย่างมากที่ชอบมากๆเลยคือ sunroof ค่ะเพราะว่าเวลาแบบว่าเอ้ยเราจะถ่ายแบบ
อืม
vlog หรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเปิด sunroof ขึ้นมาได้หรือว่าเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็เอ้ยเปิด sunroof แบบ ชมวิวธรรมชาติเวลาไปต่างจังหวัด
อืม
แล้วที่ชอบมากๆอีกอย่างก็คือระบบเบรกอัตโนมัติค่ะนี่มีระบบเตือนเลี้ยวด้วย
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้น้องเลี้ยวโดยที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็มีรถอ่ยู่ทางด้านข้างด้วย
ใช ใช่
เขาก็จะขึ้นเตือนให้อ่า
เพราะว่าอย่างอย่างถ้าเป็นรถใหญ่อะบางทีเราเห็นแต่ว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซคันเล็กๆอะ บางทีมันมองไม่เห็นแต่ว่าอันเนี้ยเขาเตือนขึ้นมาเลย
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่ามีระบบเนี้ยเราก็ค่อนข้างจะปลอดภัยขึ้น แล้วก็ชอบตัวดีไซน์ ดีไซน์รถสวยมาก ชอบตรงช่องแอร์เนี่ยค่ะ มันเหมือนแบบใบพัดของเครื่องบินน่ะ แล้วก็ดีไซน์ภายในมันดูเก๋อ่ะ
แล้วจริงๆอ่ะภายในเขามีอยู่สองโทนสีนะที่เราใช้งานอยู่อันนี้คือรถสีขาวเนี่ยจะได้ภายในเขาเรียกว่า
เหรอคะ
Monaco Blue ก็คือเป็นสีขาวตัดกับสีน้ำเงินนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวถังสีอื่นๆเนี่ยก็จะได้เป็นภายในสีดำ
อืม อ๋อ อืม
อืมพี่ชอบภายในคันนี้เหมือนกันเพราะว่าพี่ว่ามันดูสวยและสะอาดตาดี
เออ ใช่สุดท้ายเลยนี่ที่ชอบมากที่สุดเลยคือรถคันนี้คือเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าจีใช้รถในชีวิตปกติเนี่ยไปไปมามาที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปกลับไม่ถึงหกสิบกิโลเมตรก็คือแทบจะไม่ต้องเติมน้ำมันเลยอะค่ะ
เออ เพราะว่าคันนี้ชาร์จแบตหนึ่งครั้งจนเต็มวิ่งได้สูงสุดถึงหกสิบเจ็ดกิโลเมตรเลย
ก็คือประหยัดไปได้เยอะมาก
เป็นยังไงบ้างครับน้องจีหลังจากที่ได้ขับ MGhs PHEV คันนี้
รู้สึกประทับใจมากค่ะ เพราะว่าคือชอบดีไซน์อยู่แล้ว แล้วพอไปลองขับจริงๆอ่ะได้ลองโหมด super sport แรงมากแล้วก็คือเครื่องช่วงล่างคือยังแน่นมากแล้วแบบไม่ส่ายเลยเลย
ครับ
แล้วก็ได้รู้ว่าตัว MGhs PHEV เนี่ยมีแบบระบบหลาย ๆ อย่างมากมายเออมีฟีเจอร์เยอะมากจริงๆ
อ่า และถ้าหากเทียบกับราคาเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันน้องคิดว่าคุ้มค่าปะ
คุ้มมากได้ทั้งแบบความสวยของตัวรถแล้วก็ระบบข้างในแถมความปลอดภัยทุกอย่างคือครบจริง
มาแบบจัดเต็มจริงๆ ก็ต้องบอกได้ว่าเจ้า MGhs PHEV คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับความปลอดภัย แล้วก็เทคโนโลยีแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ก็มีมาให้นะฮะ ซึ่งระบบนี้เนี่ยทำงานตั้งแต่จุดหยุดนิ่งเลยนะครับ ก็ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงมีระบบ Blind Spot นะครับ รักษาตัวรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะครับ เปลี่ยนเลนแบบไม่เปิดไฟเลี้ยวเขาก็เตือนให้ ถ้าจะชนคันหน้าเขาก็เบรกให้ ถือว่าเอ้ยระบบนี้กับราคาล้านกว่าๆคุ้มค่านะ
คุ้มค่ะ
อ่า และที่คุ้มค่ามากกว่านี้เนี่ยนะฮะก็ราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่ได้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงที่ประหยัดมากๆ และถ้าหากเราเทียบกับในรุ่นของรถ Suv รุ่นอื่นๆ ที่เป็นเครื่องยนต์ธรรมดาที่ไม่ใช่ ปลั๊กอิน เนี่ยนะฮะผมขออธิบายแบบนี้ครับ สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยเราขับรถยนต์วันละ หกสิบเจ็ด กิโลเมตร หากเราใช้รถ Suv ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินธรรมดาเนี่ยเราจะจ่ายค่าน้ำมันเนี่ยวันละ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท เฉลี่ยกิโลเมตรละ
อืม
สอง บาท แต่ถ้าเราขับรถ Suv เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับก็จะจ่ายค่าน้ำมันวันละ แปดสิบ บาท เฉลี่ยกิโลเมตรละ
อืม
หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ก็จะถูกกว่าหน่อยนึง แต่ถ้าเราขับ MGhs PHEV คันนี้นะครับเราจะจ่ายเพียงแค่วันละ สามสิบสอง บาทเท่านั้น เฉลี่ยต่อกิโลก็คือ ห้าสิบ สตางค์ถูกกว่ามอไซค์อีกนะ
ถูกมากค่ะ
เออคือแบบเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆ ก็เรียกได้ว่าได้ทั้งความแรงของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ แล้วก็ได้ทั้งความประหยัด และถ้าถามว่าเจ้า MGhs PHEV คันนี้เนี่ยเป็นรถที่เหมาะกับใครนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัด เพราะอย่างที่พี่ได้คำนวณให้เมื่อกี้แล้วเฉลี่ยต่อกิโลเนี่ยประมาณ ห้าสิบ สตางค์เท่านั้นเอง แต่ถ้าเราไปขับรถยนต์ อี วี เนี่ยบางทีเนี่ยเราก็อาจจะมีความระแวงว่าเออถ้ามันแบตหมดกลางทางล่ะทำยังไง ดังนั้นเนี่ยเจ้าคันนี้เนี่ยก็มาตอบโจทย์ในเรื่องของสิ่งที่เรากลัว ก็คือไม่ต้องกลัวว่ารถเราจะไปแบตหมดที่ไหน เพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ยังมีเครื่องยนต์ทำงานต่อให้นะฮะก็คือเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดที่แบบเสียบปลั๊กได้นั่นเอง
อืม
นะครับ ในราคาค่าตัวที่ไม่ได้แรงเลยนะฮะหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ได้ออปชั่นเทียบเท่ากับรถราคา สองถึงสาม ล้านเลยทีเดียวก็เป็นรถที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับ
ใช่
โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการความประหยัด และถ้าหากท่านใดสนใจรถ เอ็ม จี นะครับ อยากติดต่อขอทดลองขับเนี่ย ก็ติดต่อได้ที่โชว์รูม เอ็ม จี ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับ หรือเข้าไปชมรถของ เอ็ม จี ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Mgcar ดอท คอม นะครับ และถ้าท่านใดอยากร่วมทดสอบกับทีม Autospinn ต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาทดสอบรถกับทีม Autospinn นะคะ สามารถ inbox มาได้ทางเพจ Autospinn ค่ะ แล้วก็เกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝาก Subscribe ช่อง Autospinn ไว้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับสำหรับวันนี้ผมและน้องจีขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ